สวัสดีครับ Bird Service นะครับ ศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟสด ในจังหวัดชลบุรีและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีตัว ลาคิมบารินะครับ ก็เป็นเครื่องชงกาแฟสองหัวนะครับ ตัวนี้นะครับปัญหาก็คือ กดชงแล้วนะครับ ไม่ดูดน้ำ ไม่ดูดน้ำนะครับ แล้วก็ แรงดันนะครับ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ ตั้งระดับน้ำไม่ได้นะครับ คือระดับน้ำตั้งที่เรากำหนดไว้นะครับ เช่นตั้งไว้ปุ่มที่หนึ่ง สองออนนะครับ ปุ่มที่หนึ่ง สองออน ปุ่มที่สอง สี่ออน แล้วก็ตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ กด ไม่ได้นะครับ คือระดับน้ำไม่ได้ ระดับน้ำตัวนี้นะครับ ไม่ได้ ดังที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ตัวซีลยางนะครับ ซีลยางก็ แข็งแล้วนะครับ ใช้งานมานานนะครับ อันนี้ก็คือตัว ตัวปัญหาเครื่องนี้นะครับ ส่วนสาเหตุนะครับกำลังเช็คดูว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็น่าจะตัวโฟมิเตอร์นะครับ แล้วก็ตัว ตัวคอปั๊มนี้นะครับ น่าจะมีปัญหา นะครับ โอเค ครับ ครับสำหรับท่านที่ต้องการซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ ในพื้นที่ชลบุรีบางแสนหรือว่า จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ หรือว่าปรึกษาปัญหาที่ท่านเจอนะครับ กับเครื่องชงกาแฟต่างๆนะครับ โทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับ หรือว่าจะส่งมาผ่านทางเคอรี่นะครับ ดีที่สุดนะครับ ส่งมาซ่อมก็ได้นะครับ หรือจะต้องการสั่งอะไหล่นะครับ อะไหล่บางตัวก็มีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีไม่ครบทุก ทุกอะไหล่นะครับ ทุกเครื่องยี่ห้อ ของเครื่องชงกาแฟนะครับ เพราะว่ามันจะมีหลากหลายนะครับ ถ้าเจอวิดีโอนี้แล้วนะครับ ส่วน และก็ท่านทำ ธุรกิจหรือว่าขาย กาแฟสดอยู่นะครับ ก็ บันทึกเบอร์หรือว่าแอดไลน์ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องชงกาแฟท่านมีปัญหา ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ทันท่วงทีนะครับ ก็ อันนี้ให้ดูเครื่องนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมอยู่ นะครับ เป็นศูนย์รับซ่อมนะครับที่ชลบุรีนะครับ ท่านหา ไม่ได้หาพิกัดหาตำแหน่งไม่ได้ก็เปิดใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ใน Google หรือว่าในแมปนะครับ พิมพ์ว่าศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟในชลบุรีนะครับ ก็จะขึ้นพิกัดขึ้นมาให้ท่าน เห็นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เดินทางมาได้นะครับ มาตามพิกัดของ Google หรือว่าพิกัดในมือถือของท่านเลยนะครับ ง่ายๆ เข้าซอยมานิดเดียวนะครับ เข้าซอยโชคทรัพย์นะครับ อยู่ขวามือนะครับ โอเคนะครับ มีปัญหาก็ติดต่อมานะครับ สอบถามเข้ามาก่อนได้ ทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่อง ทุกยี่ห้อเครื่องชงกาแฟนะครับ ก็โทรมาปรึกษาสอบถามก่อนได้นะครับ ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ ช่างเบิร์ดนะครับ สวัสดีครับ